เฮ้ย
ไม่เอาไม่เข้าแล้วไม่เอาไม่เข้า ไม่เข้า
ไปน้องๆก็เข้า
ไม่เข้า ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับพี่โฟล์คและมาม่าก้อยอยู่กันที่บ้านผีสิงนะครับอุ้ยหมู่บ้านร้างอ่ะ ข้างในจะเป็นอะไรนะเนี่ยดูข้างนอกบ้านก็เป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ เฮ้ยมีแต่กระโหลกสิ โอ้ย
ว่าเราเข้าก่อนดีกว่า
อะไรนะ
ว่าเราเข้าก่อนดีกว่า
โฟกกลัวเหรอว้ายไปแล้วเฮียไปแล้ว พอดกลัวไหม
ว่า
แล้วรอบนี้จะให้พอดเฟียสเข้าด้วยนะป๊าป๊ากับมาม่าจะอุ้มพอดกับเฟียสนะปิดตานะปิดตาก่อน
ว่า
ปิดตาเลยปิดตา <laughs> เดี๋ยวปิดตาไว้นะเฮ้ย มาก็จะปิดตาเหมือนกัน เฮ้ย คนนี้ใครครับเนี่ย คุณผีพัมคินนะครับคุณผีฟักทอง โอ้โห เขาบอกว่าให้ชี้ไปฝั่งนั้นพี่โฟกฝั่งนั้นเป็นทางเข้าบ้านครับ เขาชี้ไปทางไหนอะครับ ไปเลยไปเลยตามเขาไปสิ ตามไปตามไป
เออ
พอสเฟียตามไปเลยนะเฮ้ย ผี ผีพี่โฟกตรงนี้อะครับเป็นเหมือนศาลเจ้าอะไรสักอย่างเหรอครับ เป็นอะไรเนี่ยพิธีเปิด Double Shock อุ้ย ไว้
Double shock คืออะไรเหรอคะ
ก็คือเข้าไปแล้วอาจจะตกใจหนักมากเลยนะคะ เราอยู่ทางเข้าบ้านผีสิงแล้วนะครับพี่ฟอส เฮ้ยพี่โฟก เฮ้ย
ไม่เอาไม่เข้าแล้ว
<laughs>
ไม่อยาก ไม่อยากเข้า ไม่เอาไม่เข้า
ไปน้องๆก็เข้า ดูสิ
เราไม่เอา
เลยมาแล้ว ดูดิดูดิดูดิ เร็วๆเดินป๊าป๊าเดินไปก่อนแล้วเร็วๆเฮ้ย เราเจออะไรบ้างเนี่ย เจอน้องผีด้วย มีตรงไหนบ้างแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยคุณผี โอ้ ดูเสียงเสียงเสียง เฮ้ยเสียงเสียงเสียง ดูป๊าป๊าขึ้นไปดูดิ เฮ้ย เฮ้ยป๊าป๊าขึ้นไปแล้วป๊าป๊าขึ้นไปแล้ว อันนี้อะไรอะครับ โอ้เป็นผีมัมมี่เปล่า เป็นผีอะไรเนาะ เป็นผีอะไรอะ น้องไม่ร้องน้องไม่มีใครร้องเลยว้ายผีมาแล้ว ว้าย ผีมันออก มันออกมาจากหลุมเลยพี่โฟ กลัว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  กลัว อยู่นะเฮียโฟนะครับ เฮ้ยดูสิดูสิค่อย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 ๆไปค่อยๆไป ต้องเดินช้าๆเดินช้าๆครับ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้สุดยอดเลยพี่โฟว้าว โอ้ ว้าย ตรงนี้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  เฮ้ย เฮ้ยดูตรงนี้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 สิครับ
ไปเลย
ค่อยๆไป เดินช้าๆของปลอมของปลอม นี่ไงนี่ไงแม่มดแม่มดแม่มด ว้าว ดูตัวนี้สิครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาแปลงร่างได้ด้วยอ่ะพี่โฟก เฮ้ยตรงไหนอีกตรงไหนอีก ว้าย ดูดิ โอ้ยน่ากลัวจังเลยดูดูดิโอ้อันนี้โหดอันนี้โหด อันนี้โอ้โห มีแดคูล่าด้วย อันนี้คือแดคูล่านะคะ แดคูล่าครับ
มามาอย่าทำให้เรากลัว
โอ้ย โอ้ตรงนี้ก็มีอีกนะครับใกล้ๆเราเลยนะคะค่อยๆค่อยๆย่องค่อยๆย่องโอ้ยแดคูล่าพี่โฟก
กลัว
โอ้ยแดคูล่า ว้าวแดคูล่าแดคูล่าโอ้
ใกล้จะถึงแล้วก็กลัว
เห็นไหม ดูดิดูพี่เขาเก่งมากเลยโอ้ตรงนี้ลมเย็นจังเลยครับ โอ้นี่ผีอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ยไปทางไหนดี มีสองทางนะคะ โอ้ยดูสิ ว่ายผีแม่นาค ว้ายผีแม่นาคพี่ฟอก เฮ้ยมึงยาวมากเลย ไปเลยไปเลยไปเออค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆเอาไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้ เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ย เออ ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จับมือหมาหมาไว้แน่นๆมาเลยมาเลยมาเลย ดูน้องเฟียสสิ โอ้โห โอ้โหอันนี้เป็นลงนรกกันพี่โฟก อุ้ย อันนี้นี่เฮ้ยพี่โฟกดูเขาปีนต้นงิ้วอะครับ ว้าว นี่อยู่ในน้ำพุเลยนะคะ อยู่ในอ่างร้อนเลยร้อนเลยอุ้ย ตัวต่อไป อ๋อเจ้าแม่กวนอิมนะคะ โอ้สวยงาม โอ้โห หมอหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เอา
โอ้เราถึงแล้ว
ไม่เข้าอีก
เป็นยังไงพี่โฟล์ค
ไม่เข้าอีก
เป็นยังไงอะ เป็นยังไงพี่โฟล์ค เป็นยังไงบ้างครับไหนไหนไหนดูหน้าคนกลัวผีสิครับดูสิ เออหันหน้ามาหากล้องหน่อยดูดิ เป็นไงครับ
น่ากลัว
น่ากลัวไหม
น่ากลัว
ดูดูหน้าเฟียสสิเฟียสข้างไปข้างในเฟียสกลัวไหม เฟียสกลัวไหม โอ้ เอาอีกรอบนึงไหมคะ
ไม่ไม่เอา
พี่พอสเป็นยังไงบ้างนะ กอดน้องหน่อยแล้ว ดูดิ เป็นไงพี่พอสกลัวไหมกลัวผีไหม มันเป็นของปลอมมันไม่ใช่ของจริงลูกน่ากลัวไหม ไม่เป็นไรเป่าเป่าให้เป่าให้
มันน่ากลัวไม่เข้าอีกแล้วมันกระเด้งไงว่าออกได้น่ากลัว
โฟกโฟกเชื่อป่ะไหมว่าโฟกเข้าอีกครั้งหนึ่งมันจะไม่น่ากลัวเลย
ไม่เอาไม่เข้า
โฟกเชื่อป้าดิไปอีกครั้งหนึ่งไม่น่ากลัวเลย
ไปกับป้าสองคนไหมครับ
ไม่เข้า เพื่อนมันน่ากลัวมากเลยว่าจะไม่เข้าอีกแล้วสำหรับวันนี้พี่โฟขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
มาไปเข้าอีกปะ
มาไหม